I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะ โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอนปีจี้นะครับเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมไดโนเสาร์นะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาหนักหน่อยแล้วกันนะครับก็พาทุนมา ห้าพัน นะครับทุกคนนะเออ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรของค่าย พี จี นะครับนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับวัยรุ่นเออรู้เรื่อง ก็โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกัน ก็ซื้อไปเลยนะครับไปเบสสี่สิบแล้วกัน สามพัน นะครับนะวัยรุ่น เฮ้ยดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด scatter นะครับโอ้โหโคตรสุด แปดไหม โอ้โห แปด scatter เฮ้ย สิบหกหมุนนะครับวัยรุ่นนะ <laughs> เฮ้ยของจริงเฮ้ย อ่ะมานะครับผม แปด scatter นะครับนะได้มาสิบหกหมุนนะครับวัยรุ่นนะแต่ก็ว้าวรัวๆเลยนะครับผมเออ โอ้โหอย่างสุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะวัยรุ่นนะอ่ะโอเคจัดไปอุ้ยได้มาอีกสองแถมนะครับเป็นไง โอ้รู้เรื่องนะครับนะสุดยอดไปเลยลูกพี่นะครับนะ ถือว่ามาแบบสวยๆงามๆนะครับทุกคนนะโจ๊ะปลื้มๆจริงๆนะครับนะใช้คำนี้ได้เลยนะครับนะ โอ้โหอย่างสุดปับเป่าเป่าเป็นไงจังไดเป็นจังได เออ สวยงามครับไปไปดูกันต่อนะครับวัยรุ่นนะอีกเก้าหมุนนะฮะ อุ้ยตัวแถมมาอีกแล้วนะครับ อ่ะโอเค จัดแบบเต็มกระเบิลไปซี่เป็นไงหวานเจี๊ยบนะครับวัยรุ่น อ่ะไปดูกันต่อนะครับไม่รอรอแล้วนะ สวยครับมาก็ไป อ่ะโอเค เหลืออีกเจ็ดหมุนนะครับอุ้ยมีหนึ่งแถมอีกแล้วนะครับหมุนยาวไปนะครับวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับมีเกตหมุนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาเจมๆสวยๆโจ๊บพรึมๆหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกันเออ นี่เป็นไงนกกระยางนะครับเต็มคาราเบล ก็ไม่รู้สินะกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะสุดเอ้ยรางวัลเมกะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ โอเคงาหมุน อุ้ยสวยดิเป็นไง อย่างสุดนะครับ สวยพี่สวยนะครับ อีกสี่หมุนนะครับ เป็นจังไดเป็นจังได <laughs> เป็นจังไดเป็นจังไดนะครับผมเออสวยงามครับ โอ้โหเป็นไง นี่แต่ก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับสำหรับวายนะฮะ ไม่อยากจะเป็นใจเลยวายบักปอบเอ้ยหมาสวยๆหน่อยเออ โอ้โหดูตัวแถมมาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโอ้โหอย่างสุด นี่เป็นไง เต็มคาราเบลจริงๆนะครับไปรุ่นนะอ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับเหลืออีกสองหมุนนะหนึ่งหมุนแน่เออ นี่แถมมาอีกแล้วนะครับเป็นจังใด เป็นจังใด มา หมุนเยอะก็จริงแต่มันไม่แตกนะทุกคนนะ เราซื้อไปสามพันนะครับ เกินไปกว่านะ โอ้โหเจไม่มาช่องสามเนาะ อ่ะโอเคหมุนรัวๆ โอ้โหเพื่ออะไรเนี่ยมันจะมาทำไม <laughs> โอ้โหยี่สิบเจ็ดหมุนนะครับทุกคนนะฟังไม่ผิดนะครับยี่สิบเจ็ดหมุนนะครับนะก็จบที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับนะโอ้ย ถือว่าไม่ไม่น้อยเลยนะสำหรับยี่สิบเจ็ดหมุนนะครับโอ้โห สุดยอด อ่ะขอไปเบสห้าสิบรายการ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ้าวรอบนี้นะครับจะถึงสี่ scatter ไหมเนี่ย จะถึงห้าหรือเปล่าเนี่ยครับ โอเคนะครับมาห้า scatter นะครับสิบหมุนนะครับทุกคนนะอ่ะไปดูกันเลย ขอสวยๆไว้ก่อน โอ้โหดู เกินไปวะนะแจมๆหน่อย จะรอดไหมเนี่ยนะครับ โอ้โหดู คือตัวตัวที่มันแถมมานะขยันจริงๆ ไอ้หมุนฟรีนี่มาโคตรบ่อย เราซื้อไปสามพันเจ็ดนะครับทุกคนนะเออสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะแต่ตอนนี้โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับวัยรุ่นนะ โอ้โหหน้ามืด <laughs> ถึงกับหน้ามืดนะครับเออ อ่ะโอเคนะครับสองหมุน โอ้ยได้ตัวหนังสือนะครับตัวอักษรล้วนๆเป็นไง ถ้าเจ็บก็น่าจะเจ็บไม่เยอะนะครับ โอ้โห โอ้โหโดนอีกแล้ว <laughs> โอเคสามพันสองนะครับเกินไปกูนะ กะว่าจัดโหดๆไปเลยสักไม้หนึ่งอะ อ่ะไปเบ็ดแปดสิบไปเลยแล้วกันนะครับซื้อแบบดุดันไปเลยหกพันมา โอ้ กี่ scatter วะน่ะ โคตรเยอะไม่เมื่อกี้กดหยุดเลยไม่ได้นับนะ <laughs> สิบแปดหมุนเหมือนเดิมน่าจะแปด scatter เก้า scatter นะเมื่อกี้นะ โอ้โหอย่างสุดแต่หมุนเยอะเหมือนจะเกลือนะ ก็มาดูกันนะครับไม้นี้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะถ้ามันเกลือผมก็ไม่ไปต่อดีกว่านะ อ่ะโอเคหมุนมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม้แรกเราซื้อไป อ่าสามพันนะครับเราได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหมุนนะครับไม้นี้มาดูกันนะครับว่าหมุนรวมจะเท่าไหร่นะ ซื้อแบบเทหน้าตักอ่ะเออ โอ้โหดูตัวสีฟ้าดิ น่าจะมาทั้งหนึ่งนะโอ้โหสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โหดูว่าวรัวๆเลยนะครับทุกคนนะ เกินไปวะนะ ขอสวยๆสวยๆต้องมาแล้วแหละนะครับจังหวะนี้เนาะ โอ้โหท้อแท้เหลือเกินนะครับที่เล่นเกมไดโนเสาร์วันนี้นะ <laughs> ปักปอบเอ้ยอะไรกับเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าตัวคูณมันสูงไปแล้วนะครับวัยรุ่นนะ มันเหมือนกับว่าจะไม่แตกนะวันนี้นะ ไดโนเสาร์เนี่ยมันมา ขัดขัดฝืนฝืนเออได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย เออมันต้องอย่างซี่บักป๊อบ รู้เรื่องนะครับเออ มาจนได้นะครับไล่ซื้อจนเจอนะครับนะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ super mega นะครับ เจ็ดพัน เออ เหลืออีกเจ็ดหมุนนะครับวัยรุ่น คือหวังว่าจะมีสักหมุนแหละที่มันตุมตามตุมตามนะครับนะ <laughs> คงไม่ว่าหมดทุกหมุนนะเกินไป โอเคได้เพิ่มอีกสองหมุนอีกแล้วนะครับโอ้โหอย่างสุดจริงๆบอมีคำบรรยายนะครับบอกปอบ โอ้โหดู ตั้งแต่เล่นไอไดโนเสาร์มานะวันนี้เนี่ยมันมาดุจริงๆนะครับสำหรับหมุนนะสำหรับ scatter ลงนะผมไม่เคยเจอเลยนะครับลงเยอะขนาดนี้นะ ถือว่ามาโอ้โหโคตรดุจริงๆนะครับนะไม่เคยเจอนะครับ scatter ลงเยอะขนาดนี้ เคยเจอประมาณหก หก scatter นะทุกคนนะเอออันนี้มาเป็นแปดเก้าเลยนะ แต่ถ้าถามว่ามันแตกเยอะหรือเปล่านะครับมันก็ไม่ไม่ถึงกับแตกนะ โอ้โหดูคุณไดโนเสาร์สีเขียวโอ้ยตามานะมึงเอ้ย มีหมื่นนะครับ อ่ะอีกสามหมุนนะครับ หวังว่าจะมีสวยๆสักหมุนหนึ่งนอกกระยงนอกกระยางก็ยังดีนะ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เอามาอีกสองแถมเป็นไง <laughs> สุดจริงๆเออรู้เรื่องนะฮะ ยาวไปครับวัยรุ่น อ่ะขอแจมๆสักดอกหนึ่งมาไม้หมื่นเลย โอ้โหเป็นไปได้ไหมเนี่ยแถมมาอีกแล้วนะครับดูดันจริงๆ <laughs> คูณยี่สิบเก้าไปแล้วนะครับวัยรุ่นนะ น่าจะถึงสามสิบอ้าวถึงนี่ว่า โอ้ยบ้าไปแล้วนะครับนะดูมันมา โอ้โหอะไรกับเนี่ยนี่ปับหมื่นสี่ ปับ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  เกลกวสมลิกิ้วนะครับนะ หมื่นสี่นะครับโอ้ยไม่ก็รอดนะครับนะแตกเฉยเป็นไงตัวแถมมาอีกแล้ว มุ่งยาวไปนะครับนะผมเลยถึงห้าหมื่น <laughs> เลยเบอร์ถึงห้าหมื่นนะครับนะ ขออีกหมุนหนึ่งขออีกหมุนหนึ่งแจมแจม โอ้โห โอเคสามสิบสี่หมุนนะครับนะ ซื้อรอบเดียวได้สามสิบสี่หมุนไม่ซ้อนด้วยนะ เออโคตรสุด ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็ถือว่าโอ้โหวันนี้ไดโนเสาร์โคตรเดือดนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ